ตำรวจ 50 นายระดมกำลังปกป้องคิมซูยอนปรากฏตัวครั้งแรก นักแสดงหนุ่มคิมซูยอนเตรียมออกงานแรก หลังข่าวฉาวที่ไต้หวัน พร้อมกำลังตำรวจดูแลความปลอดภัยในงานกว่า 50 นาย หลังจากเกิดข่าวฉาวสะเทือนวงการเกาหลีไป ก็ทำเอาเราต้องใส่ใจกับแบบไม่พักเลยทีเดียวครับ ล่าสุดดูเหมือนข่าวนี้จะทำให้คิมซูยอนประสบปัญหาใหญ่ ทั้งเรื่องการโดนค่าปรับจากความเสียหายต่างๆ ที่ส่งผลต่อหลายๆ ส่วน แต่ดูเหมือนจะมีหนึ่งงานที่ไม่ได้ถูกยกเลิกออกไป คืองานแฟนมีตติ้งที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไต้หวัน ในวันที่ 30 มีนาคมนี้ ถือเป็นงานแรกของคิมซูยอนหลัง มีข่าวฉาวเลยทีเดียวครับ ซึ่งตามรายงานของทาง ET Today ของไต้หวัน ได้ระบุถึงกำหนดการร่วมอีเวนต์ของคิมซูยอนคาโอซยุง Cherry Blossom Festival ก่อนหน้านี้เราก็ยังคงไม่ทราบข่าวการปรากฏตัวที่แน่นอนของคิมซูยอน ตั้งแต่มีข่าวฉาวความสัมพันธ์กับคิมแซรนนักแสดงสาวอดีตคนรักที่ตัดสินใจทิ้งชีวิตตัวเองลาโลก ไปในวันคล้ายวันเกิดของคิมซูยอน พร้อมข้อกล่าวหาการคบกันตั้งแต่ฝ่ายหญิงยังเป็นผู้เยาว์แถมยังมีเรื่องการส่งหนังสือทวงหนี้กว่า 700 ล้านวอนกดดันเธออีกด้วย ซึ่งผลที่ตามมาของข่าวฉาวนี้ คือแบรนด์และงานต่าง ไม้ยมกในวงการตัดสินใจยุติการร่วมงานกับคิมซูยอน งานต่างๆ ค่อยๆ หายไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นดาวที่จะลับฟ้าเลยทีเดียว แถมตัวเขาเองยังต้องเผชิญกับค่าปรับจากความเสียหายต่างๆ อีกมหาศาล ซึ่งอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ไต้หวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ถ้าตัดสินใจยกเลิก ก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหาย เป็นจำนวน 1.32 ล้านวอน ประมาณ 30.5 ล้านบาทไทย ซึ่งล่าสุดกิจกรรมดังกล่าวยังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกแต่อย่างใด ทำให้ทางไต้หวันระดมเจ้าหน้าที่กว่า 50 นายเพื่อควบคุมสถานการณ์ต่างๆ อันเลวร้ายที่อาจเกิดขึ้น และป้องกันความปลอดภัยอีกด้วย อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ก็ยังระบุไว้ว่ากำลังพลนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของมาตรการรักษาความปลอดภัยทั่วไปของงานเท่านั้น ไม่ได้มีขึ้นเพื่อคุ้มครองคิมซูยอนโดยเฉพาะแต่อย่างใด และยังชี้แจงว่าทางผู้จัดงานไม่ได้ร้องของกำลัง เพื่อรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมอีกด้วย เพราะงานนี้มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก จึงต้องมีเจ้าหน้าที่จำนวนมาก ตามไปด้วยเอาเป็นว่า งานนี้คิมซูยอนจะปรากฏตัวให้เราเห็นในงานอีเวนต์หรือไม่ และจะสามารถใช้โอกาสนี้กอบกู้ภาพลักษณ์และแก้ต่างให้กับข่าวฉาวของตัวเองได้หรือไม่ ก็ต้องรอดูกันต่อไป